สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกับวันนี้เพจมาม่าไม่ใส่ไข่นะครับ featuring กับแอดมินเพจตวยมาแล่นะครับวันนี้เราจะมา นำเสนอการแกะเรือนะครับยี่ห้อ อะไรก็ แอสตันนะครับเพิ่งส่งมาถึงเลยก็เดี๋ยวเราจะทำการ รีวิวเรือให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ที่ไปนี้นะครับเพราะว่า พวกเราทุกคนมีแต่รถเก๋งทั้งนั้นเลยครับตอนนี้เรามีรถผมคนเดียวที่เป็นรถกระบะนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาเรือมาตั้ง ข้างๆนะครับ คว่ำหรือหงาย หงายก็ถ้าคว่ำก็อย่างนี้กระบะอันนี้หงายก็ โอ้โห ครับออฟมาเล่นนะครับแอดมินเพจ ตัวมาแล่นะครับ กับวันนี้เรามาม่าไม่ใส่ไข่นะครับเราจะช่วยกันแกะเรือนะครับ ราคา
62,000ครับ
62,000 บาท ผ่อนสหกรณ์นะครับลำนี้ นี่ลักษณะเด่นนะครับของรุ่นนี้เป็นตัว ท็อปมากนะครับที่ผมได้ยินมา อ่ะลำนี้พิเศษยังไงครับแอดมินเพจ โอ้อันนี้ยังไม่ทันใช้เลยเป็นรอยแล้วอี้ เนี่ย เป็นรอยแล้วเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นลายมันนะครับ โหนี่บอร์ดยืนพายนะครับยี่ห้อแอสตัน เป็นตัว
เบามากนะครับมากยกให้ดูเลย ยกตรงกลางมา
โอ้ คนเดียวกันนี่ นี่ที่เด็ดของมันอยู่ตรงนี้ครับ รูปมนุษย์อวกาศเอาอะไรมาลองหน่อยกะ งาม โคตรสวยเลยอะ Aztron นะครับ นี่ไงยืนบนนี้เลย ยืนบนนี้แล้วก็พาย ขอดูลายครับเห็นลายแบบชิงมาถือแล้ว โอ้โห นี่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงลายนี้ครับลาย limited ตัวนี้เป็นตัวสำหรับ ใช้ในการ แข่งเลยนะครับ ไลท์อินเทลไลท์คลี่ ทำไมถึงชอบลายนี้ครับ แอดมินเพจตัวมาแรกทำไมถึงชอบลายนี้ครับบอกเหตุผลหนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันได้ล่องลอยหรือว่าเป็นอิสระใช่ไหมครับ
อิสระครับ มนุษย์อวกาศ
มนุษย์อวกาศนะครับ นี่ สามารถช่วยน้ำท่วมได้นะครับถ้าน้ำไม่พัดเราไปก่อนนะครับ
Aztron Thailand ครับ
สั่งมาจาก
มีหลายรุ่นหลายขนาดครับ
แอสตันไทยแลนด์ก็คือเป็นเพจนี้เลยครับเพจของรุ่นนี้เลย
ครับ
แล้วอันนี้แล้วมันต้องมีนี่ทีนะ
ใช่ใช่อยู่ในกล่อง
มาเดี๋ยวเราเอาวางก่อนเราจะดู option ว่ามันมีอะไรติดมาด้วยอีกนะครับนิชาหลบก่อนหลบก่อนลูก ก็ตอนแรกนะครับ คิดว่าไม้พายจะส่งตามมาทีหลังนะครับก็เอาอันนี้มาให้นอนพายไปก่อนเรากำลังแกะกล่องกันดูครับตอนนี้ไม้พายอยู่ในกล่องด้วยนะครับ
เดี๋ยวแอดมินมุดเข้าไปเอาครับ
เดี๋ยวแอดมินเพจตัวมาแรกจะมุดเอาไม้พายให้นะครับเข้าได้กระบะ <laughs> ไอ้ มาแล้วมาแล้ว เอาเข้าไปอีกครับเข้าไปอีกเข้าไปอีกโอเคสกอตเทปมาขอบคุณครับตอนนี้ เราก็จัดการเพจ เราก็จัดการแอดมินเพจตัวมาแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปออกหัวมึงได้ครับ ออกได้ปะ7,000 7,000เดี๋ยวให้มันแกะแล้วกันเนาะ นี่ เฮ้ยแล้วเอาสายเสยที่ว่าล็อตขาล็อตผมมีกะ
มันได้อยู่แถวๆเนี้ย
คิงแกะไม้พายนี่เอาคิงมาเป็นคนแกะเอาเพราะว่าราคามันสูงเบาเบามากเลยครับถ้าแม่บ้านก็เก็บดีๆนะครับถ้าแม่บ้านเห็นนี่เขาแยกไม่ออกเขาจะไปกวนขนมปาด หรือไม่ก็ไปกวนไอติมโอ้โห สวยไหมสวยลองดูซิยืนเฉยๆลองดูก่อนขอลองดูก่อนมันแข็งแรงไหมยืนเฉยๆขอลองหน่อย อ๋อโอ้โห เหี้ย ก็คือใส่ไงหรอ
นี่เขาแถมมาให้ชิวบนเรือเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้เชียวอย่างนี้หรือเปล่า
สีสวยมาก
จ้าจ้าสวยสวยขยับไปก่อนดีโดนกกหัวละ ปิดแล้วนะมาไม่ทันนะจ๊ะขอโทษ ว้าว โอ้โหกระโดดหน่อยออกมาได้แล้วดีใจไหม อยากของเล่นไปอีกนะครับแต่ต้องฝากไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนกำลังจะตก โอเคครับสำหรับวันนี้เราโชว์กันให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับก็ ขอบคุณแอดมินเพจตัวมาแรกที่ มีโอกาสให้เราได้สัมผัส สิ่งของนะครับที่ ไม่เคยได้เห็นแล้วก็ไม่เคยได้สัมผัสนะครับวันนี้ก็ลองมาได้สัมผัสด้วยกันแล้วเบาๆลูกเบาๆแป้ง <laughs> นี่ชาเด็ดเอาไหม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 
อยากถ่ายด้วย
ครับก็ วันนี้รีวิวการแกะแค่นี้ก่อนส่วน รายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวไปให้เพิ่มเติมกันในคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมี ไปถ่ายอีกที่หนึ่งวันนี้สำหรับ รีวิวการแกะเรือแอสตันนะครับก็ขอขอบคุณแอดมินเพจตัวมาแล่เดี๋ยว แอดมินเพจตัวมาแล่พาไปล่องที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปให้ท่านผู้ชมดูกันอีกทีนะครับ
ตามมานะครับสวยมา
นิชาบอกสิตัวมาแล่
สวยมาเลย
พูดสิ
สวยมาเลย เออ
ด้วยมาแล้ว ไม่ใช่ใคร